Nissan Skyline R สามสิบเอ็ด Coupe สองพัน GTS-R สุดยอดตำนานรถสปอร์ตญี่ปุ่น Nissan Skyline R สามสิบเอ็ด Coupe สองพัน GTS-R เป็นรถสปอร์ตคูเป้รุ่นคลาสสิกที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่คนรักรถยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ชื่นชอบรถญี่ปุ่นรุ่นเก่า ตัวรถโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว และทรงพลัง พร้อมกับสมรรถนะที่เหนือชั้นในยุคนั้นทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมรถยนต์ทั่วโลก จุดเด่นของ Nissan Skyline R สามสิบเอ็ด Coupe สองพัน GTS-R เครื่องยนต์ อาร์ บี ยี่สิบ ดี อี ที อาร์ ใจกลางของความแรงคือเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ทำให้รถคันนี้มีความเร่งที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ดีไซน์สปอร์ต รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและดุดัน พร้อมกับสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกด ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตและโดดเด่นบนท้องถนน สมรรถนะการขับขี่ ช่วงล่างที่ถูกปรับแต่งมาเป็นอย่างดี ทำให้รถคันนี้มีความคล่องตัวและเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม